สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับวันนี้เจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันอาทิตย์นะครับอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายน สองห้าหกแปด นะครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์รายการมวยตู้นะครับไปเริ่มที่รายการแรกนะครับรายการศึกมวยดีวิถีไทยทางช่องแปดนะครับก็ มาตอนเที่ยงนะครับเที่ยงครึ่งนะครับไปดูคู่ที่หนึ่งนะครับยูโรสอประวัติเมืองนะครับเจอกับปราบธรณี สิงห์คลองสี่นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าปราบธรณีนะครับและก็คู่ที่สองนะครับเสือภูเขา กอเพชรสุทธิพงศ์นะครับเจอกับเจ้าพยัคฆ์เมืองสิงห์สจภูวเดชเรืองฤทธิ์นะครับเจ้าเสือภูเขาเนี่ยมวยจากเชียงใหม่นะครับ ก็ประเภทมวยฝีมือนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยชนะเจ้าเหรียญเพชรมานะครับขณะที่คู่ชกนะครับพยัคฆ์เมืองสิงห์นะครับมวยจากสงขลานะครับก็ซ้อมชินรัตภูมิที่สงขลานะครับก็ประเภทสูงยาวครบเครื่องนะครับคู่นี้ชอบไปที่เสือภูเขานะครับและก็คู่เอกนะครับสราวุธสอสุนันท์นะครับเจอกับสุวัฒน์เล็กทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับ เจ้าสลาวุธเนี่ยมวยจากสุโขทัยนะครับซ้อมชห้าพยัคฆ์นะครับก็อยู่กับทีมงานเสียชัยสุโขทัยนะครับก็ประเภทมวยเข่าสูงยาวนะครับสูงยาวเข่าแหลมนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยชนะน็อกยกที่สามเจ้าหนองคายเล็กนะครับขณะที่คู่ชกนะครับสุวัฒน์เล็กก็มวยจากโคราชนะครับซ้อมทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับไฟล่าสุดก็แพ้น็อกยกที่สองเจ้าดาบเทวดานะครับคู่นี้ชอบไปที่สลาวุธนะครับมวยชอบมวยดีวิถีไทยนะครับชอบสลาวุธสอสุนันท์นะครับ และก็เจ้าเสือภูเขานะครับสลาวุธและก็เสือภูเขานะครับ ส่วนรายการที่สองนะครับก็เป็นรายการมวยไทยเจ็ดสีนะครับมาตอนบ่ายสองครึ่ง ทางช่องเจ็ดนะครับคู่ที่หนึ่งคู่ที่สองเนี่ยเป็นมวยรอบปูนเสือนะครับนัดตัดเชือกนะครับ อนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซค์นะครับเจอกับเจ้าก้องสนั่นสอเทียนโพนะครับอนันตชัยมวยจากยะลานะครับซ้อมลานนาวอเตอร์ไซค์ที่พัทลุงนะครับผลงานไฟล่าสุดอนันตชัยเนี่ย ชนะเจ้าแคมารูนนะครับขณะที่คู่ชกนะครับก้องสนั่นนะครับมวยจากกระบี่นะครับซ้อมสอเดชพันธ์นะครับผลงานไฟล่าสุดชนะเจ้าแสงตะวันนะครับคู่นี้ชอบไปที่อนันตชัยนะครับและก็คู่ที่สองนะครับ พายพยัคฆ์เทศบาลตำบลพระพานารายนะครับเจอกับเจ้ายอดเหล็กแหลมพอพิมพ์ออนนะครับหรือว่า ต่อพิทักษ์ชัยนะครับเจ้าพายพยัคฆ์มวยจากระยองนะครับก็ซ้อมเทศบาลตำบลพระพานาลายที่จันทบุรีนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ย มีพลิกชนะเจ้าแคมารูนนะครับขณะที่คู่ชกนะครับยอดเหล็กแหลมนะครับมวยจากร้อยเอ็ดนะครับ ซ้อมต่อพิทักษ์ชัยที่ร้อยเอ็ดนะครับก็ประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับไฟล่าสุดเนี่ย ชนะเจ้าก้องสนั่นมานะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้ายอดเหล็กแหลมนะครับแล้วก็คู่รองนะครับยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตนะครับ เจอกับเจ้ายอดวิทยาสอทอเหี่ยวบางแสนนะครับยอดเสกสรรนี่มวยจากอุบลนะครับซ้อมรถสวยจ่าเจตที่โคราชนะครับก็ ประเภทมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมนะครับขณะที่ยอดวิทยามวยจากอุดรนะครับซ้อมศิริลักษณ์มวยไทยนะครับก็ประเภทจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีเก๋าเกมนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้ายอดวิทยานะครับและก็คู่เอกนะครับ ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับวันนี้เจอกับเจ้าพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์นะครับ ชาติพยัคฆ์นี่มวยจากสตูลนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานเกียรติเพชรนะครับก็ประเภทมวยซ้ายครบเครื่องนะครับหมัดหนักศอกแรงนะครับสปีดต้นจัดนะครับขณะที่พรเสน่ห์นี่ก็มวยจากนครศรีนะครับซ้อมสภูมิพัฒน์นะครับก็มวยขวาเข่าในเหนียวนะครับขุนเข่าตังเมนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าพรเสน่ห์นะครับมวยชอบช่องเจ็ดนะครับชอบยอดเหล็กแหลมนะครับและก็พรเสน่ห์นะครับยอดเหล็กแหลมและก็พรเสน่ห์นะครับส่วนรายการช่วงเย็นนะครับก็เป็นรายการศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ที เค โอ นะครับ ไปดูคู่รองกับคู่เอกนะครับคู่รองนะครับหนุ่มชีวัตไลซิ่งมวยไทยนะครับเจอกับสิงห์อุบลวอจักรบุตรนะครับหนุ่มชีวัตนี่มวยจากสกลนครนะครับซ้อม เอฟ เอ Group นะครับก็ประเภทมวยขวาสูงยาวนะครับขณะที่สิงห์อุบลเนี่ยมวยจากอุบลนะครับซ้อมอยู่กับทีมงาน พี เค นะครับก็ประเภทมวยขวานะครับเตะหนักต่อยแรงนะครับวงในดีมีลูกขวางหน้านะครับคู่นี้ชอบไปที่สิงห์อุบลนะครับและก็คู่เอกนะครับยอดขุนศึกสิทธิ์แก้วประพลนะครับเจอกับลุงแสงตะวันสภาราชนะครับยอดขุนศึกมวยจากชุมพรนะครับซ้อมสิทธิ์แก้วประพลนะครับก็ประเภทมวยเข่านะครับมวยซ้ายขณะที่ลุงแสงตะวันมวยจากบุรีรัมย์นะครับก็ประเภทมวยซ้ายครบเครื่องเก่าเกมนะครับคู่นี้ชอบไปที่ลุงแสงตะวันนะครับมวยชอบรายการเกียรติเพชร ที เค โอ นะครับลุงแสงตะวันสภาราชนะครับและก็เจ้า หนุ่มชีวัตนะครับหนุ่มชีวัตไลซิ่งมวยไทยนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนกดติดตามนะครับทั้งทางเพจแล้วก็ YouTube ทุกๆช่องทางของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนสวัสดีครับ